เออ พญานาคมาแล้ว เอาอีกแล้ว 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 งับงับแงะแงะ งับงับแงะแงะ งับงับแงะแงะ
อืม
ให้รับขันห้าชัดไปหยัง จังงับงับงับแงะแงะ เออ เอา รับขันคารวะสักขันสักขัน
อืม
เออ ด้วยบุญบารมี ด้วยบุญบารมีมีทุกสีเลย จนพ่อแสบตาหมดแล้ว ปาที่เท่ามาหลาย
แสบตาเลยบ่ปู่
มาหลายทีหลายวัน บ่ได้ร่วมกันจักแม่ <laughs> มาหลายทีหลายวัน บ่ได้ร่วมกันจักแม่ เออ วันอาทิตย์
เอาร่วม เอาคนละไป
วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์
อืม
ไล่ก็ไล่ว่าถึงอีพอเออ อาทิตย์ 8 มันหยังพอ อาทิตย์ 8 สีทองแดง ดีวะ อันไหนดีวะก็ถูกแล้ว
ครับ
ด้วยบุญบารมี
ดีทุกอันครับผม
ขององค์ปู่อนันตนาคราช สุโกธนาคราช พญานาคทุกหมู่เรา เอาก็บอกเลยบ้านของเขา ให้ค่อยปกปักรักษาลูกหลาน บ้านเมือง ให้เจ้าเที่ยงยังอย่าง ให้เจ้าดีมีแฮง ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ผู้ใดบูชาไป ให้แคล้วคลาดภยันอันตรายเด้อเด้อ ให้ฮ่งมีดีได้ ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา ปกปักรักษาลูกหลาน ทุกผู้ทุกคน ให้ร่ำร่ำรวยรวย ให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ว้าว ประมาณนั้น ปาทิโท ปาทิโท เอาคำคำคุ้มคุ้มเด้อลูกเด้อ
ครับ
โอ้ ที่ผ้าขาวก็ไก่เสือให้เรียบร้อยแล้ว เฮ็ดพิธีให้เรียบร้อยแล้ว สวดอัดให้เรียบร้อยแล้ว ปาทิโท ปาทิโท มากว้างในไพศาลแท้เนาะ วัดว่าฉันเกินว่า เออ ดีแล้ว ดีแล้ว เออ เอาตามบ้านตามที่เจ้าของก็ได้ พอ ลูกเกิดวันอันนี้ล่ะ แต่ว่าบ่อยากได้สีอันวันเกิดเจ้าของได้บ่ ว่าฉันว่า ได้คือเก่าว่าเป็นหนังแล้วลูกเด้อ อยู่ที่จิตอยู่ที่ใจของเฮา
สี่บ่
เอาที่ใดก็ได้ว่าไปหยังว่าจำกัดนี่ล่ะ เอาว่าได้ว่านี่ เอา เกิดวันจันทร์ เกิดวันจันทร์ว่าอยากได้สีนี่ เปลี่ยนเป็นสีไม้ได้ว่าฉันได้คือกันว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง เอาอันใดก็ดีวะ
ครับปู่
อยู่ที่ใจเฮา เอา อยู่ที่ใจเฮาใช้พัฒนาไว้ลูกเด้ออันใดก็ได้อยู่ที่ใจเอา อยู่ที่ความเชื่อของเจ้าของนั่นน่ะเอา ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดที่ใจ เกิดจากจิตเกิดจากใจตั้งอยากกินอยากทาน ขั้นว่าเกิดจากจิตจากใจก็ว่าอยากกินบ่อยากทานไม่แต่อยากได้ ไปวัดคือกันย่างไปวัด เอาใครหิวแตงแรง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 ไปใครหน่วยหนึ่งฟาดหน้าฟาดหลังฟาดหน้าฟาดหลังฟาดหน้าฟาดหลัง มาคักมาแน่ คักแน่ เอาไข่ไปหน่วยหนึ่งเอาข้าวไปปั้นหนึ่งเอา กองเขาง่ายไง ว่าที่โทว่าที่โท ว่าไงไทยพ่อ กองเขาง่ายขาลูก ว่าเป็นกองเขาน้อยขาแม่ ไปวัด ผู้ลำคนไปวัดไปว่ากันนี่ใจอยากได้ ผู้ลำคนถวายด้วยจิตด้วยใจ บ่มีเพิ่นกับว่าเพิ่นว่า แต่พิจารณาตัวเองหน่อย เวลาไปวัดไปว่าหิวกระต้าไปบักนั้นใครหน่วยนึงเขาปั้นนึงก็เขาบักนั้น ปัจฉิกลับขึ้นมาได้บัด พระเพิ่นนั่งฉันเขาแล้ว เหมือนกันเนาะ เหมือนกันเนาะปิ้งกบเหมือนกันเนาะ ปิ้งไปแล้ว กินเหมือนกันเนาะต้องไว้ให้พวกขาแล้วเด้อว่าฉันว่า ต้องไว้ให้แล้วเด้อต้องไว้ให้แล้วเด้อ ต้องไว้จะกินเหมือนเด้อหลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพี่ ชอบพระเนาะ พระเขาได้กินเขาว่าแขก ชอบคักชอบแน่ว่า บาดนี่ได้วันนั่งกินเขาได้วัน นั่งกินไปกินมา กินข้าวกับว่าแค่ตอกว่าท่านเอาปลาเมียบายกันว่าท่านว่า
อืม
ใช้กระตาไว้ท่าน
กินอยู่เรือนแฮ่งแซ่บติ
กินว่าแค่ปลาไหนว่าท่านว่า
<laughs>
มักทงมักแคบหวานเนี่ย ว่าปานไหนตักเอาเมื่อจักเมื่อทั้งเมื่อกันเด้อกันว่า จับไปจับมาได้เต็มกระตา ก้องเข่ากับเข่าเต็มว่า ที่ท่อถมเอากองในไปเรียกว่าพอว่า
อืม
เอาไปปั้นนึงกองเขาง่ายง่ายกันหนังว่า ห่อป้าว่า นั่นน่ะ นี่คือทำบุญ การทำบุญ คิดเอาพิจารณา ตอนไปเอาไข่ไปหน่อยนึงเอาเข้าไปบ้านนึงเอาเข้าไปบ้านนึง ตอนกลับขึ้นมาเอามาหลายปานไหนหลายพ่อเอามาหลายปานไหนหลายพ่อตอนกลับขึ้นมา ตอนไปเอาไข่ไปหน่อยนึงตอนมาเอาไข่มาหาหน่วย เอาไข่มาห้า หน่วย ไข่มันหมอ เอา มีจังสี่กับมีนะไข่มันหมอแต่หาหน่วย ได้ไข่หาหน่วยเนี่ยบ้าน เอาบักทงมานั่งนี่บ้าน เอาบักทงมานั่ง
อืม
บักทงก็เอามา ไข่ได้ห้า บักทงได้หก มาคักมาไหนมาคักมาไหน
ครับ
ไข่หาหน่วยบักสมหกหน่วยนะปู
เอ้า
ไข่ห้าส้มหกครับผม
ไข่หา บักทงหก
อืม
รวมกัน
อยากเอามาบ่ได้หนักเลยดิ หนักเลยดิว่ามันว่าหนักเลย เออหนักเลยหนักเลยหนักเลย
ตอนไปหน่วยหนึ่ง
เออ
ตอนกลับมาหา
เออ
บริ
หนักก็เก่าตอนไปตีแวงตีแวงตีแวง
หนึ่งกับไข่หนึ่ง
ตอนกลับขึ้นมาหนักเออมาหนักคักหนักแน่ เออพายเอาแล้ว มันเอาขี้รถน้ำผู้ใดแบบ ถือกระตาพายมาเลย มันเป็นจังสัน
ไม่รู้
นั่นแหละมันเป็นจังสันมันเป็นจังสันกับหยังว่าตอนไปเอาไข่ไปหน่วยมึง
ครับผม
ตอนมาเอามาหา
ครับผม
มาโพดมาเกิน บักทมเอามาตังว่าหกหน่วย
อืม
บักทมเขาจักบักทมว่า
ครับผม
บักทมเอามา
เจี๊ยบหนึ่งหก
เออโพดเกินนี่ นะเกือบเอามาว่าอะไรเกือบเอามาเกือบเอาบุญมาว่าหอดบาน
อื
หากระดอนพ้องกระตา
ม
เกือบมาว่าหอดบาน
หนึ่งห้อยไว้นะ
แต่ว่าอีนางหนักไงว่าเข้าเทปดักเพราะทางว่าเข้าเทปก็จะได้เทปตัว มีตัวอย่างให้ดู มีตัวอย่างให้ดูวันนี้ได้กินอะไรพ่ออร่อยไหมอร่อยไหมต้องน้องงูไถ่หัวทิ้งไข่ มาคักมากไหนไข่ผักอีเลิศพ่อ มาแท้
อืม
แนวมักแนวมักแนวมักแต่ว่าเข้มจักน้อย
<laughs> น้ำเหยียบเหียง
มันคือเข้มแท้ นั่งตังตาย
<laughs>
และเอาน้ำร้องดังว่า
เรียก
มาเข้ม
ค่าฟังเพลงอยู่ปู
ว่าตาจะเฮ็ดเข้มป่านนี้ได้
เออ
จ้าปูเดี๋ยวแก่ตัว
โอ้ว่ามันใช้ไปเกลือต่ำ ปาที่เข้าปาที่เข้า
เนี่ย
เข้มอีหลีดิว่าเชียร์ร่องไปที่เมืองนั่ง ถือว่าพ่อปากปลาแดก
หนู หนูบ่ได้ซิมนะปู่
วัดเข้ม ร่องไปที่เมืองเรา
เขาบ่ได้ปรุงเติม
ว่า
อ๋อ
ผสมล่างท้องหาตัวนี่ปู
ร่างท้องขาร่างเลย เข้มมาถัน
<laughs> โอ้ย
ได้เอาแนวรองข้อจังว่าหรอ
มันหน่อยย่านแล้วกิน
<laughs>
กิน KFC ท่าปู่
หลาย
ได้ดองกินได้ดองกินอันผู้ใดก็เอามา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 ไก่ KFC พ่อก็ได้กินบักเสียงเอกเอามาจะเอาอะไรมาให้พ่อ
ครับ
ผู้ใดร่วมถวายหนังเรามา
มัน
เออนี่เดี๋ยวจะปู
อันไหนอันไหน
FC ข้าวเขา
FC
ป้าที่เขาว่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 าที่เขา
เสียเอียดกับเจวันครับ
ข้าวเขาเมื่อวานปู
เขาบอก อันนี้ขายบน
ครับ
จ้า
FC ของบักเสียงเอก กับของอีนางกองกอยบ่
ครับ
จ้า
เอาไม่ได้คือมาลูกนะเอ้
ครับ
ยทำได้ต่างเท่าไหร่ค่ะ
หลายหลายปู่
นั่นแหละลูกหลานพอมันหลายผู้หลายคนเอาเขาให้ไม่ถงไม่หลับไม่ถงไม่หมามือแรกไปฟันอีกแล้ว ไปฟันอีกแล้ว เดี๋ยวก็ถือฟันเป่ามุ่นไทยกันเด้อให้ไม่ถงไม่หลับไม่ถงไม่หวานเธอขู่ทุกคนเด้อลูกเด้อ
ครับ
ให้รู้ดีไม่แห้ง ให้เงินไหลมาให้ทองไหลมาพอ มันเข้มบ่พอ มันเข้มแก้เตาไว้ก็ได้มาอื้นมากันมา แก้เตาไว้ก็ได้มือแรงก็ได้พอแก้เตาไว้
บ่ ครับ
มาอื้นจังกิน
ครับ
เอ้า ว่าจังไหนพอว่าจังไหนมือแรง
บ่เรียกว่าอะไรปู่
ว่าจังไหนเว่ามาบังรู้ทางเว่ามาบังรู้ทางว่าจังว่า อ้าวมันเข้มโพดเนาะ กินไม่ก็ได้กินไม่ก็ได้เดี๋ยวมืออื่นพอ
อืม
จ้า
กินไม่
เฮ็ดใหม่ปูเกียร์ตัวใหม่จ้า
อืม
ที่ชื่อให้พ่อกินว่าติ
จ้า
มันแพงเลย
มันแพงอยู่
จ้าหัวหมูก็มีในปูมืออื่น
มันแพงเลย ว่า
มีหัวหมู
จ้า
หัวหมูมันมีสองหูมันมีสองหูดัง อ๋อ ดังจู้จู้ แต่ถ้าเขาว่าเอื้อหมูละพ่อดังจู้จู้จู้
<laughs>
น้ำแหงแท้
เออ
เดี๋ยวว่างหนาพออ๋อกูจะกินจังไหนเนาะวะ
<laughs> โอ้
มันแงนว่ากูคักไทยเนาะ ว่าคักมากไหน แค่แงนแค่แรกอยู่ว่ะ ที่กินก็กินว่าร้องหารังเครือก็ได้
อืม
อ๋อจะเทศอีหยังไงบอกมันหุบดังต้องเลย เอาดังมันหมูลงเลยจะว่าแงนใช้คอจังสิ
ชีวิตเลย
แต่ก็หมู
ไหน หันที่กินว่าได้ก็เดี๋ยวว่างหนา อยากเอาจักโบกบ่พอได้ว่า ว่าคักมากไหมว่าคักมากไหมพอมือแรงวันนี้วันที่เช้าไอ้ ข้าวมือแรงจะคิดอะไรบ้างบอกลูกมาลูกจะไปซื้อให้มาทันว่า
อืม
น้องวัวมันเค็มใช่ไหมพ่อ เดี๋ยวเมื่ออื่นลูกจะไปซื้อให้ก็ได้เอาโลละ250ก็พอเด้อ
โอ้ 250ว่าซั่น
อืม
เอา250ก็พอ
ครับผม
ครับ
แล้วมีแนวแก้ไหมพ่อก็มีเหมือนเดิมนั่นแหละ
แก้มีแนวแก้
แนวแก้คืออะไรพ่อ แนวแก้คือ285หรือพ่อ
โอ้ ย285บัดนี้
นั่นละนั่นละนั่นละเอาเท่านั้นเอาเท่านั้น
ครับ
285
มันจะพูดมากเก็บคอ
อืม เจ็บคอ
285ด้วยแล้วปู่
ครับ
มันมีอย่างนั้นนะ มันเป็นจากท่านแหละ
เออ
มื้อแดงแต่ได้กินอยู่นะว่าท่านว่า
อืม
มื้ออื่นค่อยกินเดี๋ยวอีพ่อว่าท่านว่ากินก็กินไม่เป็นไรหรอก
อืม
ได้กินคือเก่า ใครบอกมันเข้มแก่โตมัน ต้นแทงเหมือนวันต้นแหงเหมือนวัน ข้าจะฟังนั่งอีหยังอีนั่งกองกอง ข้าจะมันว่าใหม่ได้กินน่องงัวใหม่ ก็เคยได้ยินจากคือว่าได้กินแต่ต้มน่องงัววันนี้ได้กินขัวน่องงัว
อยากใหม่
ขัวน้องงัว
ใครยกเขาไปเบิ้งท่าน ท่านเบิ้งว่าท่านมันกีน่องงัวมาให้พ่อกิน
<laughs>
ว่าที่เท่าว่าที่เท่าทำไมน้อยน้อยลงเคยกินว่ากีน่องงัว
โอ้ยบ่เคยล่ะพ่อ ก็สิบ่ได้กินนำพ่อนี่บ่ซั่นนะ
เฮ็ดไปก็ผิดก็แดง
อืม
<laughs>
เห็นว่ากระดานเห็นว่าพอจะทั้งเทิงกระดาน แต่ว่าไปเบิ้งหมอเบิ้งแหกมันเกือบมันใหม่เหมือนวัน
อืม
เกือบมันว่าได้กินของดีมีหน่อยของดีมันไม่หน่อยนั่นไปจังท่าน พอไก่อะไรวันที่เท่าเก็บไก่เราได้พอท่านสิเก็บไก่เราได้พอไก่แล้วไก่แล้ว เหลือกี่วัน นับที่เหลือกี่วันจะถึงวันที่หนึ่ง เหลือกี่วันอีนางกองกอย
4 วันจ้ะปู่
เหลือกี่วัน เหลือกี่วันวันที่หนึ่ง โกนคือเก่าบ่ล่ะพ่อโกนคือเก่าบ่โกนฮอดวันที่หนึ่งบ่
ครับผม
เว้าขึ้นโกนกับสิโกนฮอดพุ่มละ โกนคือเก่านั่นละ
โกนผู้หญิงหรือโกนผู้ชายล่ะปู่
โกนทั้งผู้หญิงโกนทั้งผู้ชาย
ว้าว
อืม
โปรดวิจารณญาณในการรับชมการโกน
<laughs>
มือแรกก็โกนอีก
ว้าว
อืม
ครับผม
โกนอีกคือเก่า พอถึงเปลี่ยนแปลงบ่
อืม
ผู้ชายว่าเปลี่ยน
โอ้ผู้ชายบ่เปลี่ยน
แต่ว่าผู้หญิง ว่าไง
อืม
ห้ามมันเป็นบัตรเนาะห้ามมันโกนเปลี่ยนไป
ครับผม
อืม
ว่าแม่เลย ผู้ชายโกนคือเก่า
อืม
โกนว่าจัง พวกนี้มัน
<laughs>
อืม
ปัดหอดไก่มือออกมา ห้าโกนมันเปลี่ยนมาเนาะ
ครับ
ครับผม
แข็งผู้หญิง พ่อกับว่ามันใจคือกันเอ้าผู้หญิงโกน
ครับ
ห้างเจ้ากับแห้งห้างเจ้ากับคอน
อืมบ่สม่ำเสมอ
ที่ได้ฟัง ที่ได้ฟังไหมอีกที ฟังบอกค่ะ แต่ว่าเสียงผู้ชายโกนแห้งครับ ดังค่ะอี เสียงดังฟังชัดพอนี่
อืม
คุณน่าน่า
อืม
จังเกิน จังก็คนเกินทันทัน พอ
อืม
วันที่หนึ่งที่ไปร้องเพลงอยู่ที่พ่อ
อืม
ที่ไปโอระนออีกไหม โอระนอมกก็ คือเก่าพอว่าคือเก่า
<laughs> อืม
พอมาว่าดอกโอระนอเก่าฮะ คืออีนั่งแต่งมาว่าว่าไป ว่าคือถึงนั่งกระดอกกระเดียพ่อก็ยังว่าฮัดว่าฮัดว่า ฮัดว่าโอระนอมกเก้า ว่าเพียงตามตามบ้ง ว่าเป็นบ้ง ว่าคือเก่านั่นน่ะว่าคือเก่านั่นน่ะ รถมาหาให้จอดคือเก่าว่าจอดคือเก่าก็ยังว่าจอดคือเก่าจอดคือเก่า
อืม
เป็นขั้นแรกคือเก่าเพราะว่าได้เปลี่ยนพ่อก็ยังบอกอยู่นะ ว่าได้เปลี่ยนน่ะทำไมน้อยน้อยลงอยู่ที่เดิม
โอ้ย
เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะเด็กพิมพ์ว่าได้ก็ว่าได้ว่าได้
อยู่ที่โหล
อืม
ว่าได้ที่เดิม จอดที่เดิมมาที่หลังไปอยู่ที่เดิม มาหันให้มาก่อน
สิ สิมาก่อนก็บ่ได้บ่พอ
ว่าได้ว่าได้ว่าได้เขาจองไว้ได้
โอ้โห
เขาจองไว้แล้วได้ คันแรก
อันแรกนะ
คันแรกที่มาจอด จอดวันที่เท่าไหร่วันที่หนึ่งแล้วหากจอดวันที่หนึ่งแล้ว
อืม
จอดวันที่หนึ่ง
อืม
ตีตารางไว้เลยนี่ตีตารางไว้แล้ว
อืม
บักเสียเอกเริ่มมาทำงานแล้ววันที่หนึ่งเริ่มงานแล้ว
ครับ
ใกล้จ่อมอมาแล้วดิ
ครับ
ใกล้เขามาใกล้เขามาแล้ว มาตัดคิวแต่ว่ามาหาแท่งหูจักแต่ว่าแต่ของเป็นคิวแรก
มีคิวเหล็ก
คิวแรกขั้นแรก เป็นขั้นแรกจำไว้ได้แล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าสมัยเรายังไปรัดคิวเขารัดว่าอะไรดิ
โอ้ย
มาก่อนกันจอดขาเขาอยู่ขึ้น
อืม
โอ้
อยู่ทางหลัง
เออ
จอดขาเขาทักก้อนให้เขาขึ้นมาทักก้อน แต่ของจำคืนมา มันจังไรก็ได้จอดที่โหลคือเก่านั่นน่ะ เขามาหาให้ได้เยอะ
สิได้ทนเอาผลต่อพ่อซั่นน่ะ
กระทนเอาทักก้อนถันว่า ว่าหนาจังว่ากันไหม อันนี้เขาจองไว้แล้วแม่นบ
เราเสียเอกจอกของรถอยู่
เออ
แม่นบอีนางมากน้อย เอาน้ำมะพร้าวมากินชาโดดิ
หมายว่ามันสิลืมกินน้ำมะพร้าวแม่พ่อมื้อนี้
ฐานที่ต้องน้องวัวเข่ง
<laughs>
โคตรเอิญของดีไม่ได้การโคตรกันเกิน การโคตรกันเกินกินแต่น้ำเดี๋ยวนี้นะมันเข้มเนาะ ปาดที่เท่าปาดที่เท่า
ไม่ยังล่ะ เพิ่มสีแดงไง
อืมลงสีแดง ขึ้นกันแล้ว พญานาค ข้างหลัง
เอ้าแท้คือนี่
ไม่ว่าเป็นเฮียหรอบ่พ่อ
บ่เฮีย
บ่เฮีย
บ่หกบ่เฮียบ่หกื
อ ม
อันอีหยังก่อนอีนางกอไก่
จ้าปู่
แม่นเมื่อกี้นี่เย็นวาบ
เขาเอิ้นอีหยังใช้กระบอกมา
เอาเย็นวาบคนนึงเมื่อกี้
ยังไหลด้วย
ตักน้ำใส่กะโหลก
บ่แม่น
บ่แม่น
ใส่กระบอก
โอ้โห
เขากระบอกไข่กินใช้กระบอกเขาเอิ้นกระบอกนะไข่ไก่เอฟที
โอ้ไก่ KFC ปู่
โอ้ไก่
เขาว่าจังซั่นแหละ
หนึ่งสองสาม
เออพ่อกระจำชื่อมันบ่ได้
ไก่ KFC
แม่นซื้อกระแดง
ใช้กระบอกมา
อืมก็แม่แบบขีด
โอ้
เขากินจังไหน
ขีดไปเลย ออกไปไหน
เอามือลูบออก
กะ สิจ้ำน้ำจิ้มละปู่
เออ
เย็นวาบคนนึงเมื่อกี้
ไก่เอฟทีว่าไง
นี่
แม่นบ่
จ้า
เขาย่างซะก่อนไก่เอฟที
บอกไหม
เขาทอดปู่
นี่ไหม
อ๋อ
ทอดกรอบ
อันนี้ เอามือลูบออกไหม
เออเออเออเดี๋ยวสิเที่ยวบ้าง
อันนี้ออก
ๆจ้า
เดี๋ยวจะนำอันนั้นน่ะอันแค่ๆนั่นน่ะ
ครับผม
เย็นวาบคนนึงตั้งแต่สามตัว
แต่ยอมกินดิกินหลายว่าอะไรมันแค่
เพราะว่าฉันว่าชี้แดง
โคตรเกินนะ
ตกขาก็ตั้ง
อ่ะเอาเท่านั้นละไม่ยังอีกว่าหรอ
ครับปู รถบักเสียเอกจอดใส่บัว
รถบักเสียเองคันใหม่หรือคันเก่า
บักเสียหมบหน่อย
บักเสียหมูจังไรมันมาหน่อยแต่มันไงเขา รถบักเสียเอกบักแกนำรถว่าทองพอนั่น
ครับผม
ครับเอ้ยต่อต่อกันครับมาหาให้
โอ้จอดต่อกันมาเอง
ต่อต่อกันเด้อ
อ
ครับ
ื
เอาเฮี้ยงกันไว้ด้วย
ม
ครับ
เอาเฮี้ยงกันไว้กันไว้ดิ
ครับปู
เออแมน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 เอาเขาบักเสียเอกกับแม่เอาต่อเฮี้ยงกันเด้อ เออเขามาหาให้จอดตอนนี้
อืม
ครับ
อืม
เขาบักเสียเอกเฮี้ยงกันมาได้ด้วย
ผม
ครับปู
ได้ด้วยหลักเออแต่ระเบียบธรรมะถูกต้องเด้อ
ครับ
เอาเอาเอาตั้งท่านละ
ครับปู
เอาหายไม่โชคไม่ลาไม่โชคไม่หมายโชคถูกโชคคนแล้วลูกเด้อหายเยอะเย็นไปทุกหายเงินไหลน่องหายทองไหลมาเอา
เออ
ไม่โชคไม่ลาไม่โชคไม่หมายลูก
2259
นี่กำลังความสุข สำหรับค่ะ
ถูกต้อง
ครับผมทำนั้นนะครับเด้อ พิจารณาเบิ่ง เป็นตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อไทยมันเด้อพี่น้องรถเสียเอกกับรถมหาเฮงครับผมเนาะ
มันเอียง
พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ เอา
นี่นะ
นะครับเนาะ
ต้อยส่ง
สำหรับคลิปนี้
แดงคือ
ขอให้โชคดีไม่ใช่สวัสดีครับ
ยังเย็นว่ามันแดงคือ